ใครมีความเชื่อเรื่องหินมงคลอยู่บ้างคะวันนี้เกดเองอ่ะเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่เคยเชื่อเรื่องนี้เลยนะคะเมื่อก่อนอ่ะนะเมื่ออดีตที่แบบว่าหินมงคลกำลังดังๆรุ่งๆเลยในประเทศไทยนะคะที่แบบเห็นดารงดาราฮิตซื้อกันใส่เต็มเลยนะคะเกดมีความคิดอยู่ที่ว่า คนมีเงินไม่ได้มีเงินอย่างเดียวด้วยนะต้องจุดๆด้วยเออเมื่อก่อนเรามีความคิดแบบนั้นเพราะเราไม่เชื่อเพราะเราคิดว่าเฮ้ยเอาหินมาใส่แขนเนี่ยบางคนใส่เต็มแขนเป็นสิบเส้นเลยเฮ้ยมันใช้ชีวิตประจำวันยังไงวะมันไม่หนักแขนเหรอวะเราเคยคิดแบบนั้นค่ะแต่เมื่อวันหนึ่งเราได้มาเจอปาฏิหาริย์ของเราเองเกี่ยวกับหินมงคลหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเคยได้ยินนะคะว่าหินมงคลช่วยในเรื่องอะไรบ้างอ่ะช่วยในเรื่องโชคลาภความรักความสุขสุขภาพด้านการเสี่ยงโชคนะหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ดีๆที่ ชีวิตคนเราอ่ะมันอยากได้อ่ะอ่ะนะคะแบบนี้เลยนะหินเยอะแยะมากเรื่องหินน่ะมีมาหลายร้อยปีแล้วนะคะความเชื่อเรื่องหินมงคลอ่ะแล้วมีทั่วโลกเลยเป็นความเชื่อสากลทั่วโลกนะคะประเทศนี้ก็ศรัทธาหินมงคลในหินนี้นะคะเช่นประเทศเกาหลีก็ศรัทธาอะไรคะเชื่อในเรื่องของอเมทิสประเทศจีนก็เชื่อในเรื่องของหยกอ่ะก็เป็นล้วนแล้วแต่เป็นหินด้วยกันทั้งนั้นนะหลายๆประเทศทั่วโลกมีหินค่ะนะโลกของเราก็มีหินนะทุกอย่างหินมีพลังงานนะทีเนี้ยมาถามว่าแล้วเกดเริ่มจากคนที่ไม่เชื่อเลยจากคนที่ว่าคนใส่หินมงคลด้วยกลับมาเชื่อมาเปิดใจเรื่องหินมงคลได้ยังไงเมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วนะสี่ปีกว่าที่แล้วนะขอเล่านิดนึงขอแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะคะเพราะมันแบบน่าตื่นเต้นมากและอยากให้ทุกคนนะลองเปิดใจดูเนาะเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยเกดได้ไปเจอนะคนคนนึงนะที่เขามีความเชื่อเรื่องหินมงคลมากนะเกดก็ลองดูค่ะเห็นเขาโพสต์ค่ะเรื่องหินมงคลนะแต่เกดตอนนั้นเกดก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยคนใส่หินเนี่ยคนมันมันจะมีอะไรที่มันแบบว่าไม่ต้องใส่เป็นสิบเส้นอะแต่แบบอยากให้ดึงดูดได้หมดเลยอะทำยังไงจนเกดมาเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งค่ะเขาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหอมพลังงานหินมงคลเออแล้วเกดก็ดูเกดก็ดูเกดจากคนที่ไม่เชื่อใช่ไหมเกดก็อ่านคอมเมนต์แต่เป็นคนอยากรู้ไงอยากรู้และอยากพิสูจน์อะไรเงี้ยนะก่อนที่เราจะเปิดใจเชื่อเนี่ยมันมีเหตุค่ะมันมีเหตุว่าอดีตเนาะตอนนั้นเราก็ขายของออนไลน์ค่ะขายของออนไลน์แล้วทีเนี้ยของกองเต็มกองชมอยู่บ้านแล้วแบบสามีก็บ่นอะไรเงี้ยเราก็เลยเฮ้ยมันจะมีวิธีไหนวะทำให้เราอะขายของดีแล้วของหมดแล้วได้เงินมาสักทีอะไรเงี้ยค่ะ ไปเจอโพสต์นี้เกี่ยวกับน้ำหอมพลังงานหินมงคลเขาบอกว่าน้ำหอมนี้ทำให้ขายของดีเราก็แบบเฮ้ย เราไม่เชื่ออยู่แล้วอะแต่เราอยากรู้อยากเห็นไงเราก็ไล่อ่านในคอมเมนต์เลยค่ะนะว่าคอมเมนต์เป็นยังไงบ้างนะคอมเมนต์ก็เต็มเลยนะตั้งแต่ใช้หินมงคลเนี่ยดึงดูดขายที่ได้ขายของดีขึ้นนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายถูกหวยบ้างนะเออสามีรักสามีหลงสามีเปย์บ้างอะไรเงี้ยนะเออแล้วก็ไอ้นะชีวิตดีขึ้นครอบครัวดีขึ้นเราก็แบบเฮ้ย เข้าใจไหมเข้าใจอารมณ์คนที่แบบว่ากำลังแบบไม่มีตังค์อยู่ไหมเออแล้วแบบคือลูกค้าจากที่หายไปเป็นครึ่งปีแล้วค่ะลูกค้าขายของออนไลน์แบรนด์เก่าเนาะขายสบู่นะคะหายไปเป็นครึ่งปีแล้วโทรมา น้อง น้องเกดน้องเกดพี่ขอสั่งสบู่หน่อยเอาเอาห้าสิบก้อนทำให้เราได้เงินไปซื้อน้ำหอมพอเราได้เงินมาเรานึกขึ้นได้ทันทีเลยพอพอเราเขาโอนมาแล้วใช่ไหมเรานึกเลยเฮ้ยปกติคนเนี้ยเขาสั่งแล้วสิ้นเดือนเขาจะโอนแต่รอบเนี้ยเขาโอนเลยอ่ะซึ่งวันถัดมาจากที่เราอธิษฐานจิตเกดหัวสมองเกดคิดไปถึงที่เกดอธิษฐานจิตเลยขอให้ได้เงินมาซื้อพอเงินโอนเข้ามาค่ะเกดรีบโทรหาน้องคนที่ขายน้ำหอมเลยค่ะเฮ้ยพี่ได้เงินแล้วพี่ตื่นเต้นมากเลยน้องก็ดีใจกับเราเฮ้ยพี่เห็นไหมหนูบอกแล้วน้ำหอมเนี่ยของจริงหินมงคลของจริงพี่โหพูดไปขนหัวลุกไปเลยนะนั่นน่ะคือปาฏิหาริย์แรกของเกดปาฏิหาริย์ที่สองก็มาค่ะหลังจากที่น้ำหอมมาถึงบ้านเกดแล้วน้ำหอมมาถึงบ้านครั้งแรกค่ะเกดยังไม่ได้เปิดใช้เลยค่ะคนนี้ซึ่งจะซื้อของเนี่ยไม่เกิน สองหมื่น มากสุด สองหมื่น เป๊ะนะแต่วันนั้นเกดอธิษฐานจิตกับน้ำหอมกับกล่องไปรษณีย์ที่น้ำหอมอยู่ในกล่องไปรษณีย์น่ะพูดเสร็จก็วางเกดพูดว่าถ้าปาฏิหาริย์มีจริงถ้าผลลัพธ์ที่เกดได้เนี่ยมาจากน้ำหอมขอให้วันนี้ปาฏิหาริย์เกิดอีกขอให้เกดได้มากกว่าแบบแบบที่ไม่เคยได้วันนั้นค่ะ เอาเงินแสนกลับบ้านได้วันแรกในชีวิตได้เงินแสนดูรูปนี้ นี่คือครั้งแรกที่เกดใช้เอ่อที่เกดอธิษฐานจิตที่น้ำหอมมาถึงบ้านเป็นปาฏิหาริย์ที่สองแต่เป็นครั้งแรกที่น้ำหอมมาถึงบ้านนี่นะคะ สามวันต่อมาไม่ถึงสามวันด้วยอธิษฐานจิตต่อเลยค่ะอธิษฐานจิตต่อเลยตอนนั้นท้าทายกับแฟนแฟนไม่เชื่อไงท้าทายเขาถ้าพี่ไม่เชื่อพี่มาพิสูจน์กันอีกเกดก็อธิษฐานอีกถ้าผลลัพธ์มาจากน้ำหอมจริงเงินที่เกดได้เนี่ยน้ำหอมเนี่ยดึงดูดมาให้เกดจริงเนี่ยขอให้เกดได้มากกว่าเดิมภายในสามวัน และนี่คือวันต่อมายังไม่ถึงสามวันที่เราอธิษฐานจิตเลยวันต่อมาเกดได้มาอีกแสนหก วันวันแรกได้แสนนี่ได้อีกแสนหกค่ะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดจากชีวิตเกดจริงใครไม่เชื่อก็แล้วแต่เกดรอดแล้วเกดได้แล้วน้ำหอมดึงดูดให้เกดแล้วนะคะแล้วอาทิตย์แรกค่ะเกดดึงดูดเงินได้ห้าแสนกว่าบาทวันนั้นชีวิตเปลี่ยนเลยอาทิตย์นั้นชีวิตเปลี่ยนใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะแต่เนี่ยเกดได้แล้วและนี่ค่ะ คือน้ำหอมพลังงานหินที่เกดใช้นะคะหกสีหกกลิ่นดึงดูดหกพลังงานนะคะหลายๆคนถามว่าอ้าวแล้วถ้าใช้หกสีหกกลิ่นเนี่ยกลิ่นมันจะไม่ปนกันเหรอไม่เขาจะกำเนิดกลิ่นใหม่พอเราใช้ไปเขาจะกำเนิดกลิ่นใหม่ใครที่แบบกลัวแพ้น้ำหอมกลัวอะไรอะตั้งแต่ขายมาสี่ปีแล้วยังไม่เคยมีใครแพ้นะคะคนที่แบบเขากลัวมากเขาก็แต้มเสื้อผ้าเขาอ่ะคนที่แบบไม่กลัวก็แต้มผิวเนื้อเลยคุณอยากให้ดึงดูดเรื่องอะไรอ่ะเนี่ยสีฟ้าที่เกดใช้สีแรกนะคะคือดึงดูดการขายของดีก็มีหินอยู่เห็นไหมอ่ะนี่คือรวยมหารวยสำหรับคนที่ทำธุรกิจใหญ่ๆโตๆนะคะนี่ สีเหลืองนะคะดึงดูดเงินทองนะนี่หินหินอยู่นี่หินหินอยู่นี่นี่นี่นะอ่ะนี่สีม่วงดึงดูดความสุขค่ะนะคะปรับธาตุครั้งแรกต้องใช้สีม่วงก่อนนะสีเขียวค่ะดึงดูดโชคลาภนี่ตัวนี้นะคะสีแดงค่ะดึงดูดความรักความเมตตานี่นะคะเราตัดปัญหาไปเลยที่จะมาใส่หินอยากให้ดึงดูดหลายอย่างใส่หินเป็นสิบเส้นตัดปัญหาตรงนี้ไปเลยเรื่องความหนักสร้อยก็หนักคอต้มหูก็หนักหูตัดปัญหาตรงนี้ไปเลยค่ะใช้น้ำหอมพลังงานหินเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เกดได้แล้วเกดรอดแล้วนะคะก็ลองพิจารณาดูเอานะคะไป search ดูได้ใน Google นะเรื่องพลังงานหินมงคลว่ามันมีจริงแค่ไหนว่าเป็นของจริงแค่ไหนหรือใน YouTube ไป search ได้เลยมีคนแบบ พูดเรื่องหินมงคลเยอะแยะเลยนะเกดก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาแบ่งปันทุกคน